สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับคุณครูอำนวยในคาบชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยนะคะดูสิคะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะคะฟังดูนะคะ ดูสิคะว่าเราจะเรียนเรื่องอะไร ให้ฟังเสียง นะคะ ฟังเสียงวิดีโอนะคะแล้วก็มีเสียงน้ำตกเสียงเพลงเพลินๆนะลูก วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง โวหารการเขียน เพราะการเขียนเปลี่ยนโลกได้นะลูก เห็นไหม วันนี้เราจะได้ฟังตรงนี้ การเขียนนะคะมาดูสิคะว่าวันนี้การเขียนนักเรียนได้เห็นภาพธรรมชาติน้ำตกไปแล้วนะมาดูสิคะว่าการเขียนเปลี่ยนโลกได้เนี่ย นะคะนักเรียนจะต้อง รู้อะไร การเขียนที่นักเรียนใช้นะคะแต่สมัยนี้นักเรียนไม่ได้ใช้การเขียนแล้วนะลูกนักเรียนจะใช้วิธีการจิ้มจิ้มใช่ไหมลูกจิ้มในโทรศัพท์จิ้มใน Facebook หรืออะไรเนี่ยนักเรียนจะ ใช้ แบบนี้นะคะตอนนี้ดูนะคะ การเขียนนะคะการถ่ายทอดมาดูประโยชน์ของการเขียนนะลูกดูนะคะ ประโยชน์ของการเขียนนะคะ การเขียน มีวันนี้เราจะเรียนเรื่องการเขียนบรรยายนะคะ โวหารการเขียนมีอะไรบ้างนะคะมาดูนะคะ ดูนะคะ คือ มีคำว่า คือ ประกอบ อธิบายข้อมูล นะคะแล้วก็ข้อเท็จจริงเนาะ เพราะนั้นการเขียนนะคะตัวนี้ ให้นักเรียนดูนะคะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องการเขียนบรรยายโวหาร การเขียนบรรยายโวหารนะคะ การเขียนเนี่ย นักเรียนดูนะคะว่าการเขียนมีอะไรบ้างนะคะแต่การเขียนมี1สาธกโวหารบรรยายโวหารพรรณนาโวหารและเทศนาโวหาร แต่นี้นะคะวันนี้เราจะเรียน2อย่างก็คือ บรรยายโวหารกับพรรณนาโวหาร นะคะการเขียน นักเรียนดูที่นักเรียนใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ดูซิว่านักเรียนเรียนแล้วนักเรียนสามารถ เปลี่ยนตรงนี้ได้ไหมนะคะว่าการเขียนที่เรียนใช้ในบรรยาย นะคะ การพรรณนาโวหาร แต่ที่นักเรียนเขียนนะคะเขียน มีสิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้นะคะว่าถ้าเราจะเขียนเรื่องนี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะ ดูนะคะการเขียนถ้าครูให้ รูปนี้มานะคะมีคำว่าคือ ประกอบอธิบาย ข้อมูลแล้วก็ข้อเท็จจริงเป็นไงคะมีรูปก๋วยเตี๋ยวถ้าเป็นบรรยายโวหาร นักเรียนอ่านตามครูและดูด้วยนะลูกว่า ถ้าเป็นการเขียนบรรยายครูให้รูปมา หน้าตาก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เป็นอาหารที่ได้รับความนิยม เนื่องจากมีรสชาติที่ดี หากินได้ง่าย ในหนึ่งชามเนี่ยอาจประกอบไปด้วย เส้น ถั่วงอกถั่วน้ำซุป เนื้อสัตว์ เช่นหมูน่องไก่ตับกุ้งปลาหมึกรวมไปถึงเกี๊ยวหรือไข่ต้มด้วยเห็นไหมคะนี่คือการเขียนบรรยาย การเขียนบรรยายก็คือบรรยายออกมาด้วยอันนี้คืออะไรประกอบด้วยอะไรข้อมูลมีอะไรบ้างนะคะแล้วข้อเท็จจริงแล้วเราก็อธิบายธรรมดาแต่นี้มาดูถึงการเขียนพรรณนานะคะอันนี้คือการเขียนบรรยายนะลูกดูนะคะถ้าเป็นการเขียน พรรณนาโวหารดูซิมีคำว่ารส คำว่าสี คำว่ากลิ่น คำว่ารสคำว่าสีคำว่ากลิ่นสัมผัสรู้สึก นักเรียนออกมาเขียนในรูปของการเขียนบรรยายในก๋วยเตี๋ยว ต่างจากบรรยายเมื่อกี้นี้อันนี้เป็นพรรณนา นะคะอันนี้เป็นพรรณนาลองดูสิคะว่าพรรณนาโวหารเนี่ย เราเขียนยังไงและมีคำอะไรที่มันสละสลวยดู ต่างจากบรรยายเมื่อกี้นะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำครูจะอ่านให้ฟังแล้วอ่านไปพร้อมๆกับครูนะคะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้อนๆ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลร้อนๆชามใหญ่ ชามนี้มีน้ำซุปรสหวาน เผ็ด เค็ม ทั้งยังมีรสเปรี้ยวจี๊ดของมะนาว มาผสมกันอย่างลงตัวเห็นไหมคะ โรยหน้าด้วยถั่วลิสงบด เพิ่มเกี๊ยวกรอบมันมีสีเหลืองทอง อยากตักไข่แดงเยิ้มๆเห็นไหมคะกับกุ้งกินเข้าปากตามด้วยน้ำซุปแซ่บๆนี่คือการพรรณนาเห็นไหมคะมันจะต่างจากบรรยายเมื่อกี้นี้นี่คือการเขียน พรรณนาโวหารนะคะ พรรณนาโวหารด้วยก๋วยเตี๋ยวตอนนี้ครูจะให้นักเรียนดู PowerPoint อันต่อไปลูกเห็นไหมคะ นี่ การเขียนบรรยายมีภาพสุนัขนะนักเรียนวันนี้ได้ดูเมื่อกี้ของกินแล้ว นักเรียนนึกอยากกินก๋วยเตี๋ยวขึ้นมานะคะแต่อันนี้ทุกบ้าน ก็จะมีสัตว์เลี้ยงที่นักเรียนรักใช่ไหมคะก็คือสุนัขวันนี้ครูยกตัวอย่าง ให้เปรียบเทียบให้นักเรียนดูนะคะ ดูบรรยายก่อน อ่านไปพร้อมๆกับครูนะคะ หมา หรือคำสุภาพเรียกว่าสุนัข เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ชนิดหนึ่งที่มีความเชื่องทำให้ผู้คนนิยมสีเลี้ยงทั่วไปเพราะเป็นมิตรกับคน มักนิยมไว้ใช้เฝ้าบ้าน ประกวดแข่งขัน ถึงผสมพันธุ์เพื่อพัฒนาหรือการค้ามายาวนาน จนสามารถเติบโตได้ด้วยอาหารของมนุษย์เห็นไหมนี่คือบรรยายจาก ต่อจากเมื่อกี้นี้ที่เรื่องก๋วยเตี๋ยวที่ครูให้คำแต่นี้มาดู ทางด้านพรรณนาดูบ้างนักเรียนอ่านตามครูด้วยนะคะ ถ้าเป็นพรรณนาโวหารเราจะเขียน ถ้อยคำที่มันสลัดสลวยขึ้นมาที่เห็นภาพพจน์ขึ้นมาที่บอกความรู้สึกเห็นไหมคะเจ้าทองหยอด หมาน้อยที่ซื่อสัตย์ของฉัน ฉันเลี้ยงมันมาตั้งแต่ตัวยังเล็กๆเหมือนลูกหนูเห็นไหมคะ บัดนี้มันแข็งแรงเติบโตขนยาวสลวยสีขาวของมัน นุ่มหนา สัมผัสได้ถึงความอบอุ่น ทุกครั้งที่กอดมัน จมูกดำอันชุ่มชื้นของมัน ชอบทำเสียงฟุดฟิตใกล้ๆหูของฉัน พร้อมกับหางของมันส่ายไปมาดุกดิกดุกดิกด้วยความดีใจเห็นไหมคะนี่คือการพรรณนาเปรียบเทียบระหว่างเห็นไหมบรรยายเมื่อกี้เป็นธรรมดาว่าหมาเป็นยังไงนี่คือบอกบรรยายไปแต่พรรณนานี่จะมีคำว่าดุกดิกนุ่มหนาสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือทำให้ภาษามันเห็นภาพพจน์สลัดสลวยที่นักเรียนได้เห็นนี่คือภาพสุนัขครูเปรียบเทียบในการเขียนบรรยายโวหารพรรณนาโวหารว่ามัน มีอะไรที่แตกต่างกันแต่นี้มาดูค่ะ ภาพนี้เห็นภาพนี้ทุกคนชอบเห็นไหม นี่คือส้มตำ ส้มตำชามนี้ นะรู้สึกน้ำลายไหล อยากจะกินซะแล้วนะกลับไปโอ้โหอยากสั่งมากินเลยพอเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยทำไมครูเอาภาพส้มตำยั่วๆมาให้นักเรียน ภาพนี้แหละที่นักเรียนจะต้องฝึกตามคำหรือหัวข้อที่ครูให้มา ถ้าเราจะเขียนบรรยายโวหาร นะคะถ้าเราจะเขียนบรรยายโวหารนักเรียนจะต้องเขียน อย่างไรครูให้หัวข้อมาเป็นตัวกำหนดเดี๋ยวนักเรียนจะต้องฝึกเขียนในใบงานนะคะจาก ตรงนี้หลังจากที่นักเรียนเรียนจบเรื่องการเขียนบรรยายโวหารพรรณนาโวหารแล้วต้องเอาภาพเนี้ยแล้วก็ข้อความตรงนี้ที่ครูกำหนดให้เนี่ยนักเรียนไปฝึกเขียนนะคะฝึกเขียนตามที่ครูให้ลงในใบงานในชั่วโมงต่อไปแต่นี้มาดูก่อนค่ะว่า เวลานักเรียนจะเขียนบรรยายส้มตำหนึ่งจานที่ครูให้มาเห็นไหมรสชาติหน้าตายั่วๆเขียนอะไรบ้างประกอบด้วยอะไร1เป็นอาหารภาคใดนะคะถ้านักเรียนจะเขียนบรรยายเป็นอาหารของภาคใด 2. ส้มตำประกอบไปด้วยอะไรบ้างนี่หัวข้อที่ครูกำหนดให้นี่เรียนจะต้องไปเขียนบรรยายเห็นไหมคะคือมีหัวข้อเหล่านี้ประกอบถ้าจะเขียนหารับประทานได้ที่ไหน ได้บ้าง ต่อไปราคาประมาณเท่าไหร่ นิยมกินกับอะไรได้บ้างเห็นไหมนี่คือการเขียนบรรยายตามหัวข้อตรงนี้ แต่ถ้าเป็นพรรณนาล่ะ ในเราจะพรรณนาเวลาเราจะเขียนพรรณนาในภาพส้มตำนักเรียนจะเขียนอะไรดูนะคะ ส้มตำรสชาติอย่างไร ส้มตำมีกลิ่นอย่างไร เห็นแล้วรู้สึกอย่างไรเห็นไหมคะ เผ็ดแค่ไหนเปรี้ยวแค่ไหน บางคนชอบกินรสเผ็ดจี๊ดจ๊าด ซีดซีดแต่บางคนชอบเปรี้ยวนะคะสัดใจ นะคะพริกสีอะไรเหมือนกับอะไรนะคะนักเรียนก็เขียนพรรณนาออกมาเหมือนกับที่ครูเปรียบเทียบให้ระหว่าง บรรยายโวหารภาพสุนัขเห็นไหมคะภาพนี้นักเรียนจะต้องฝึกเขียนทำใบงานการเขียนบรรยายโวหารและพรรณนาโวหารเลยครูเลือกเอาภาพส้มตำที่ทุกคน ชอบมากนะรวมทั้งคุณครูด้วยแล้วเราไปเที่ยวน้ำตกหรือทะเลพวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็สั่งส้มตำกินได้ตลอดเนาะมันก็อยู่กับบรรยากาศเลยก็เลือกเอาส้มตำมาลองให้นักเรียนได้ฝึกเขียนในการเขียนบรรยายโวหารและพรรณนาโวหารลงในใบงานในชั่วโมงถัดไปนะถ้านักเรียนจะเขียนตรงนี้นะคะนักเรียนดูแล้วจำตามหัวข้อที่ครูให้ นะคะหลังจากที่นักเรียนได้ฝึกได้เห็นตัวอย่างแบบอย่างในการเขียนบรรยายแล้วนักเรียนลองทดสอบฝึกที่ตามหัวข้อที่ครูกำหนดให้นะคะ ตอนนี้ดูเห็นไหมใบงานครูก็เอารูปตรงนี้แหละนักเรียนไปฝึกเขียนลงในใบงานนะคะที่ครูกำหนดให้ในคาบต่อไปเห็นไหมบรรยายโวหาร พรรณนาโวหารก็มีภาพตรงนี้โอ้โหบรรยากาศให้เลยนะมีน้ำตกมีอะไรนี่คือครูที่ครูเลือกให้นี่คือทำลงในใบงานในชั่วโมงต่อไปลองฝึกเขียนนะคะค่อยๆคิดค่อยๆทำเราก็เขียนได้แต่ทุกวันนี้นักเรียนต้องใช้การเขียนนะคะเพื่อเป็นการพัฒนาทักษะให้มันดีขึ้นสูงขึ้นเพราะนักเรียนอยู่ในระดับมัธยม2และต้องเขียนเป็นนะคะ แต่นี้มาดูสรุปตอนท้ายตอนนี้ว่า บรรยายโวหารนะคะเป็นเกี่ยวกับอะไร เป็นการเขียนเรื่องราวเป็นการเขียนเรื่องราวเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ได้นะคะที่นักเรียนอยากจะเขียนนะคะหรือเจออะไรเราก็เขียนบรรยายมานี่คือเป็นการเขียนเรื่องราวบอกเล่าเรื่องราวต่างๆเหตุการณ์ต่างๆต่อไป สรุปได้ว่าบรรยายโวหารคือบอกเล่ารายละเอียดทั่วๆไปธรรมดาธรรมดาก็คือใช้ข้อความธรรมดาใช้ข้อความที่ คำพูดตรงๆเหมือนเราธรรมดาไม่มีคำอะไรที่มันลึกซึ้งมากนักนะคะใช้ถ้อยคำง่ายๆใช้ถ้อยคำง่ายๆก็คือเป็นถ้อยคำที่อ่านง่ายนะบอกง่ายเหมือนหมาสุนัขอย่างเงี้ยที่นักเรียนพูดออกมาเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรเนี่ยนะคะนี่คือภาพต่อไปบอกเหตุการณ์ต่างๆบอกเหตุการณ์ต่างๆคือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น เมื่อไรเกิดขึ้นนานแล้วหรือเป็นอยู่ในปัจจุบันนี่คือบอกเหตุการณ์เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแต่นี้มาดูสรุปพรรณนาโวหารครูก็เปรียบเทียบให้ดู 1. เน้นรายละเอียดลึกๆเน้นรายละเอียดลึกๆก็คือที่นักเรียนได้มองเห็นภาพพจน์นะคะกว้างๆลึกๆที่นักเรียนได้เห็น 2. ให้เห็นภาพพจน์พรรณนาออกมาเหมือนเมื่อกี้นี้เห็นไหมคะภาพส้มตำเนี่ยให้เห็นภาพพจน์โอ้โหมีไข่เค็มมีอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบถั่วหรือปลากรอบนี่คือเห็นภาพพจน์หรือเป็นภาพสุนัขนะคะต่อไปลักษณะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเน้นการเปรียบ เทียบเน้นการเปรียบเทียบว่าโอ้โหส้มตำนี่รสชาติมันจี๊ดจ๊าดเปรียบเทียบเปรี้ยว เผ็ดโหสะใจนี่คือการเปรียบเทียบโอ้โหพอกินแล้วน้ำหูน้ำตาเล็ดเลยนะคะอร่อยนี่คือ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเน้นการเปรียบเทียบว่ากินแล้ว อร่อยสุดยอดเนาะ ได้กินกับ ไก่ย่าง ร้อนๆนะคะอร่อยต่อไป สรุปพรรณนาโวหารคือสำนวนสละสลวยเลือกใช้ถ้อยคำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกโอ้โหวันนี้เราได้กินส้มตำเราได้ไปเที่ยวน้ำตกหรือทำอะไรที่นักเรียนเนี่ยมันบอกความรู้สึกนี่คือข้อสรุป ในการเขียนบรรยายโวหารและพรรณนาโวหารเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องกลับไปฝึกนะคะกลับไปฝึก สิ่งที่นักเรียนจะต้อง ใช้ในการเขียนเปรียบเทียบนะลูกนะคะในชั่วโมงต่อไป นักเรียนเตรียมนะคะเตรียมปากกาเตรียมสมุดเตรียมใบงาน A4 ทำการเขียนใบงานบรรยายโวหารพรรณนาโวหารฝึกการเขียนจากภาพส้มตำที่ครูให้นะคะเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปเรามาเจอ กันในคาบการเขียนฝึกนะคะฝึกการเขียนบรรยายโวหารพรรณนาโวหารนะคะนักเรียนเตรียมความพร้อมให้พร้อมนะคะในชั่วโมงต่อไปเรามาฝึกกันตรงนี้นะคะให้เวลานักเรียนทำวันนี้นักเรียนลองไปนั่งคิดนั่งทำนั่งฝึกก่อนนะคะอ่ะ วันนี้สรุปการเขียนบรรยายโวหารต่างกับพรรณนาโวหารตามที่ครูให้ข้อสรุปไปวันนี้นะคะแล้วก็ฝากที่นักเรียนจะต้องทำใบงานนะคะฝึกการเขียนบรรยายส้มตำระหว่างบรรยายโวหารและพรรณนาโวหารชั่วโมงต่อไปเรามาเจอกันนะคะทำใบงานนะคะ วันนี้ได้ฟังเสียงเพลงได้ดูภาพน้ำตกมันได้สบายใจแล้วนักเรียนจะได้บรรยายได้พรรณนาได้คุณครูขอจบในชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน